สวยมากนะสวยสวยนะสวย
กกอกสเตชันยามมืดสนิทเลยนะคะ จะดึกแล้วนะคะสองทุ่มแล้ว การประกอบบายศรียัง
ส่วนใหญ่เขา
กระมักเขม้นกันต่อไปนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ เป็นรูปเป็นร่างใส่สีดอกไม้ดาวเรืองไปแล้วนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ สีเหลืองตัดกับสีเขียวนะคะ สวยมากเลยนะคะ มี อ่าคู่กลางคู่เล็ก คู่จิ๋วก็มีนะคะนู่นกำลังประกอบอยู่นะคะ คู่จิ๋วนี่ก็ว่าใหญ่แล้วนะคะพี่น้องโอ้โห
ยังเคยเห็นอยู่อันเท่านี้
นี่นะคะ
เห็นแต่อันที่ใหญ่แล้วก็สูงขนาดนี้
แรกๆก็มาเล็กๆนะคะ
ไม่เคยเห็นจริงๆนะ
เล็กนี่ก็ถือว่าใหญ่ของพวกเราแล้วนะคะ แล้วก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น big size big size ขึ้นเรื่อยๆนะคะ super big size เลยนะคะ รอบนี้ ไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ ขนาดยืนเทียบแล้วยังท่วมหัว ท่วมหัวสองครั้งนะคะ ยังไม่ถึงปลายเลยนะคะ
บาทแล้วเนาะบายศรีนี่
อืม
ง่ายๆแบบนี้
สิบหลักหมื่นอยู่หวะหมดนี่
คือจิแพงอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
เนาะ
เออเอาล่ะเอาเป็นว่าแพงอยู่ดอก
เสียงหัวนกกระเต็นบ่
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้
เอาสู้ๆสร้างกระเปียกเพราะสร้าง ฝนตกลิ้น
กดแล้วนะคะ
เปียกเบิดแล้วเนาะผู้เฮ็ดก็ได้
ที่ต้องที่เลย เปียกเปียกเบิดเปียกเปียกทั้งตรงทั้งเปียกเบิดเลย
เอาแค่เอา เอาแค่
รอบนี้ทำใหญ่
รีบมาก
ยังไง
จ้า ตัวหาใคร เบอร์ก็ไม่มี โอ้โหเนาะ คนก็ ทั่วเฟซนั่นดิ
ฝนตกไหม
ยืนอยู่ใกล้ๆหอมดอกไม้มากเลยนะคะ หอมดอกดาวเรืองค่ะ
ตกไหมล่ะ ตกอยู่นะตกอยู่เออตกตก
เปิดไหนเงินคอยบอก
บ่ <laughs> เอิ้นผู้ที่สิแบกข้าวสารเมื่อบ้านน่ะนะ
ได้ครับไปที่
ผู้ที่สิแบกข้าวสารคนต่อไปน่ะนะ
ใจมือนี่จ้าพ่อ โอ้ยจะเบรกข้าวสารไปให้แม่หอมครับ มามาครับจะจุดธูปแล้วหรือครับยังครับยังครับอะไร
โอ้งามมากๆเลย
ไปแตก
แต่ละบายศรีนี่มีชื่อหมดแม่นบ่ค่ะ
มันพิมพ์ภาษาเหนือแมนบักครับโอ
โอเคเดี๋ยวเฮ็ดเสร็จแล้วเราจั่งคุยกันเนาะ จั่งถามกัน
้ ยังไม่ถูกครับ ช่างพงได้เลขตัวไหนสองห้าแปดจังหวะ
ให้ที่จัดการให้เราครับ อย่าลืมนะฮะว่าในเรือพานะที่สามารถ
สองห้าแปดด้วยพี่น้อง
ดำน้ำก็ไม่ใช่เนาะ หาน้ำได้นะ
สูงนะครับสูงนะครับ ผู้ใดถวายบายสี เอฟ ซี จากอำเภอโพนทองครับผม โอ้ยสูงมากค่ะครับผม ไปเลยหากาแฟไฟ ก่อนบายบายอ้าว สั้นแล้วว่าแล้ว ที่ดีสุดยอด ช่างพงงครับผม สองห้าแปดครับผม สองเจ็ดสองเก้าแล้ว
จะพาไปนอนรอโชคครับ
ครับ
ได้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 ครับก็ไปรอรอ
ไม่ล้มครับไม่ล้มครับ มีขาเหล็กอย่างดีนะครับ ช่างพงงานอะไร โอ้ยเนาะ บาทเลย รอไม่ชั่วโมงครึ่งนะครับพี่น้องมันยังถามอยู่ โพนทองครับผม โพนทองครับผมมาขอเงินครับผม โอ้ย
ขอบคุณนะคะที่รับชมด้วยกันค่ะฝนตกมากๆเลยนะคะโทรศัพท์เปียกหมดเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝาก ขอบคุณนะคะทีมงาน จากอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะที่ทำ มาทำบายศรีประจำประจำนะคะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะขอให้ทุกท่านที่มีจิตศรัทธาในองค์ปู่ปาริจิตนาคานี้นะคะขอให้เจริญเจริญจ้านะคะได้โชคได้ลาภนะคะได้เงินได้ทองร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงนะคะ โชคดีมีความสุขนอนหลับฝันดีเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆจ้าถ้าเกิดว่า บ่ได้เมื่อบ้านสิมาถ่ายอั่นตอนเพิ่นเอาเอาไปถวายองค์ปู่เด้อค่ะแต่ว่าตั้งใจไว้อยู่ดอกว่าสิเบิ่งจนฮอดพุ่นเด้อค่ะเด้อมาลุ้นกันจ้าผู้ใดนอนก่อนก็นอนหลับฝันดีค่ะ